หลับมาบัดนี้ ได้ยินเสียงสำเนียงร้องเป็นทำนองกังมา สาย ละว่าเก็บได้รูปไทยมีไฟดำอยู่แก้ม แนมแล้ว กะว่าใคร เก็บไว้ท่าแน่อายอย่าฝ่าวนายน้อมางเปิ้น ถึงบ่มีลายเส้น บาดเถือเป็น อีนางนอง
ภาพถ่ายไม่มีลายเส้นพี่เห็นน้องจะรีบไปดู อีกอย่างยังไม่แน่ใจที่มันหายไปก็เสียดายอยู่ยังดีที่เก็บไว้ดูจะไปให้รู้ว่ามันเป็นของเรา
อย่าเพึ่งเผาภาพถ่ายถึงไม่มีใครมาเอา เก็บเอาไว้กันพีถึงไม่ดีคงพอทุนเอา หากเป็นทำให้คลายเหงาพี่อย่าไปเผาหรือเอาทำลาย
ก่อนลำอายจังใจหลายที่ว่าได้รูปแผ่นนี้บ่มีซ้ำผู้ทวงตาผากวงอยู่กองธนุสรขนตางอนเอวบางจังเป็นคือเฮาหายทั้งพ้องอายเว้าไปหลายคือยองเจ้าของเอานี่คันบ่มีผู้กล้าสิมาเยี่ยมพี่ชายเห็นพวกอายย่อยกสรรเสริญเบิ่งจนเพลินหัวใจทำให้คือบา
ภาพไรยิ่งได้พี่จ๋าคงสวยหนักหนาจนร้อนตลอนใจ หากเป็นภาพของน้อง รับรองน้องพูดไม่อายรักนี้น้องจะมีให้ชายผู้ครองภาพถ่ายเพื่อให้หายบรรเทา
พอเห็นแทบเป็นภาวะไม่เชื่อสายตาว่าจะเป็นภาพเรา ทำหล่นแต่ตนเป็นสาวเดี๋ยวนี้ก็รัก45พอดี
จังมันดีที่อายยังเก็บไว้ฟังเพื่อได้อายก็ย่องคักแน่เห็นตัวจริงคักแท้สิแลว่างบ่ชายย่านแต่อายสิใครฉันหัวโกลนย่านว่าทนจะดอมประมาณนั่งพอดีคันมันมีดวงวิญญาณคือเอาสิ่งในภาพถ่ายที่ร้อนใจม่อมอายให้นอนเพื่อจมหา ได้พอนายอย่าเฝ้าว่าพี่สิงคันมันจริงใจพอ ไปสู่ขอ สิรออาย
ฟังต่อค่ะ ข้อมูลมากไม่อยากรักค่ะตำนานฟอนสินแคบมาฟอนสินแคบน้ำกันเด้อผู้เบิงอยู่ทางไล่สดกับฟอนอยู่ในห้องเด้อบัดนี้เด้อส่งใจไปหาน้องออบออบน้องใบตองของเฮาน้ำค่ะ พี่ยอดดอยด้วยนะคะ
คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหนข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนาร่างยา ก็เมื่อไม่นานน้องไปเสียรอกมาเขาบอกเป็นพันยาถูกต้องตามใบทะเบียน
ยังไม่หลอกหลายคนพื้นใจจะแก้ตัวอย่างไรข้อมูลมา ไม่เพี้ยนแฟนคนหนึ่งยังเป็นนักเรียนเข้ามาเยี่ยมเยือนแต่พี่ยังโกหกหลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรก หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกรออยู่เต็มอกก็น้องมีข้อมูล
กยาที่สุนเธออายเรื่องจริงใช้นั่งเว้าบ่แม่นอายมีแฟนใจอยู่ถูกปานไปพอยาที่ตัว
ในบอกแล้วบ่มีครอบครัวในบอกแล้วบ่มีครอบครัวแล้วเป็นอย่างจังตัวน้องหน้าเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นละคนสองนั้นเป็นแม่ค้าตำส้มเขาอยู่นิคมคำสอยนั้นไงเขาอยู่นิคมคำสอยนั้นไง
คนที่สี่ที่สามตามมา
บอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้าอยู่กรมมลาไซเป็นลูกสาวลุงไทยหาตามา ตรงนุ่นรวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูล รวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูลอยากรักพี่ตัววุ่นเพราะพ่อคุณแฟนมีมากมาย เฮ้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  เอา
เอาน้องแย่
ใส่คือบอกใหญ่ว่าสิเดาสินแคบ
ศูนย์เด้ออายเรื่องใช้นั่งบอก
ใช้นั่งเว้าบ่แม่นอายมีแฟนใจอยู่ทุกปานไปพอยาที่ตัว
ในบอกแล้วบ่มีครอบครัวในบอกแล้วบ่มีครอบครัวแล้วเป็นอย่างจังตัวน้องหน้าเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นแล้วคนสองนั้นเป็นแม่ค้าตำส้มเขาอยู่นิคมคำสอยนั้นไงเขาอยู่นิคมคำสอยนั้นไง
คนที่สี่ที่สามตามมาบ อกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้าอยู่กรมมลาไสยเป็นลูกสาวหลงไทยถ้าตามมา คงวุ่น รวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูลรวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูลอยากรักพี่ตัววุ่นเพราะพ่อคุณแฟนมีมากมาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือของพี่ๆน้องๆกำลังแรงใจจากทางบ้านของเฮาเนาะผู้ซื้อออนไลน์มาเบิงทีมงานเสียงอีสานวันที่9เดือน9ในมือนี้เป็นมือดีได้เอื้อย
มือ
วันที่ 9เดือน
แม่นบ่
ค่ะมือดี
9ค่ะ
มือเป็นมงคลแม่นบ่เอ้ย
จ้า
เป็นมงคลตัวเก้าดีตัวเพิ่นว่าเก้าดี10ดี
แม่นเอ้ย
ค่ะพี่น้องยังจำได้อยู่บ่น้อสี่สาวดาวรุ่งค่ะ
ค่ะ
นี่ละปานดำคำคูณโตเป็นๆเนาะค่ะเอาต่อไปไม่ใหญ่
ค่ะ
แสงอรุณกับตัวเป็นๆคือกันค่ะ
โอ้ย
<laughs> ปานดำค้ำคูณแสงอรุณบุญยู
เดี๋ยวเอาผู้แรกก่อนไป เอาจักรจันก่อนไปใหญ่
เนาะ
เอาสูก่อนแม่เนาะ
เอาใหญ่ก่อนได้ล่ะ
เย่ก่อนจังไดมึงก่อนแม่
เอา
เอาอีเมียแล้วตั้งจักรจันดาวไพ่ก่อนหมู่
ก่อนหมู่
เอากูติสู
เออสั้นละเท่ามาละเท่านาเท่าหลัง
เออ ยาย เจ้าเฒ่าก็มูบ่เดี๋ยวนี้
สิแมนติ
สัมพ่อหลงหลงลืมลืมมาละ
เอาสันเอาไหม เอื่อยล้ำผิด ค่ะจักรจันดาวไพร่ครูอีฉันกะเล่นไล่ดาวอีสาน
ค่ะแล้วก็มาปานดำคำคูณ
แล้วก็มาจังแสงอรุณบุญยูจ้า
ถือกไปบัดนี้
ถึกแล้ว
ถึกแล้ว
แต่ว่าอีเล่ไล่มันมาบ่ได้
เป็นอย่างไง
เป็นหยัง
โอ้ยโทรหามันแล้วมันบอกว่าเย่เอ้ยข่อยไปบ่ได้ดอกคันข่อยไปนี่ข่อยก็สิได้ยกอันถอนหอดเสาเฮียนมานำมาสั่นทั้งลูกทั้งเต้าทั้งต่างๆทั้งขายชากาแฟโอ้ย
เอาเฮียหน่อยแล้วใจดีอยู่แล้วให้อยู่เด้อละยาย
ฮะ
แล้วให้อยู่เฮียหน่อยน่ะนะ
บ่เบ้าพื้นว่ามันยากบ่แม่นง่ายบ้านอีอันนี้
โอ้มัน <laughs> วางสันว่า พี่ๆน้องๆคือสิจดจำสีสาวดาวลุงได้เนาะค่ะแล้วอีกหลายผลงานเพลงที่พี่ๆน้องๆก็ยังให้การตอบรับโอ้ยปากกูจะตบปากจะขวางมึง
ให้กูเตะให้บ่
เถียงกันอยู่เบิดมือพี่น้อง ตั้งแต่เช้าจนค่ำมึงพากูไปเดี๋ยวนี้มึงพากูไปเดี๋ยวนี้ใส่สุดแล้วก็ได้ขับรถพาออกไปเป็นอีหยังเป็นเอี้ยคนนี่จังบังคับกระดอกกระเดียแท้
เอามึงขับรถเป็นเนาะ
มันออกจากบักหัวเอิกนี่มันศูนย์นี่นะ
มึงศูนย์
จ้า
ศูนย์บ่มีค่า
โอตีใหญ่บ่เป็นหยังคันสั้นข่อยขอแน่
เออ เดี๋ยวยายสิแบ่งให้ดอก
แบ่งให้น้ำแบ่งให้หมดสุกคนเด้อ
ใหญ่
เออไปหน้าไปหน้า
เอาให้ใหญ่แสงอรุณบอกกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับแฟนเพลงของเฮาจ้า
จ้าเอา
ค่ะแสงอรุณก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่มาให้กำลังใจซื้อบัตรเข้ามาชมเสียงอีสานในมือนี้นะคะแสงอรุณก็ดีใจ ก็ได้กลับมาบ้านเก่านะคะมาอยู่มากินอยู่นี่หลายมือละค่ะมาซ้อมให้มันได้แม่นๆ
ค่ะมาซ้อม
ผลงานเพลงของเอ่ยบัดนี้
จากผลงานเพลงที่พี่น้องจดจำได้ก็คือขอมุ่นมากบ่อยากรักรักพังหลังสงกรานต์สาวน่าล่าลักค่ะ
แมน แมนจ้ะ
แสงอรุณขอขอบคุณพี่น้องที่ยังหักยังเมตตาแสงอรุณอยู่คือเก่าขนาดห่างหายไปหลายปีแล้ว กลับมาวัดนี้แฟนเพลงก็ยังเหนียวแน่นแสงอรุณกราบขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุขคนหลายๆด้วยจ้า
จ้าขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณที่ต้อนรับเอื้อยแสงอรุณบุญอยู่อีกเทื่อนึงแต่ว่ามื้อนี้อันเพิ่นสัญญากับเอื้อยเย็นว่าจังสีได้พี่น้องฟ้อนสินแคบกับฟ้อนไปแล้วสิเดาสินแคบให้เบิ่งได้พี่น้องบาดยาก ปล่อยมาคืดยากแท้แต่ฟ้อนก็แคบอยู่
เดาสินแคบสิเดาจังไหนล่ะหือ
โอ้ยถามเราเบิ่งผลแล้วมูเจ้าคุยกันข่อยบ่รู้น้ำเด้
เดาบ่งะขานไหมล่ะ
อีหลีบ่เอ้ย
เออบ่ต้องงะออกจังซี่
โอ้พนักงานสิ
กูใส่สูทผิดบ่วะ
เอา โอ้ยอย่าเหยียบสินข่อย ในฐานะจะเป็นหางเครื่องรุ่นบุกเบิกรุ่นเก่าที่สุด เจ้าสอนน้องเดาเบิ่งกันนะใหญ่
โอ้ยสมัยตะกี้เด้
เป็นหยัง
ว้าย
เป็นจังไดเอ้ย
ผู้ใดเดาบ่ได้นี่จับเสาเดาอยู่บัดมือ
อีหลีนี่
โอ้ยจนว่าเดาจนว่าเย่นี่เดาคักเดาแน่ถ้าเดาจึกจังสิก็บ่ได้เด้
ป๊าด เฮ็ดจังไดคะน่ะ
ต้องย่อหัวเข่าลง
ย่อจังซี่
มืบขึ้นจังซี่
ว่าเขาว่าเปลี่ยนสูตรซะก่อนใหญ่ว่าเขาว่า
จังซี่
อ๋อ
เป็นแต่ไปเปลี่ยนสูตรก่อนบ่จังมาเดา
ก็วางสั่นล่ะใส่สุดผิดอีบัวตุ่มมันคือตัดสุดกูยาวแท้
เอามาลองเบิ่งบัดที่นี่สิเดาแคบหรือบ่แคบกับบัดนี้ล่ะมาลองเพลงของเอื้อยนี่แหม่ที่พี่
เออ
ป๊าดเอ้ย
น้องๆขอมา
เอ้ย
คนขอมาหลายหลายเพลง
พี่คือกดดันน้องคักแท้วะ
<laughs> เอาเฮาต้องเฮ็ดสิ่งใหม่ๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเด้
โอ้ตะกี้มันเพิ่งจะแนวเก่าๆ
เออเฮ็ดแต่แนวเก่าๆเขาเจ้าก็
โอ้ยอยากให้น้องอยากให้น้องแบบว่าเฮ็ดอีหยังใหม่ๆให้คนเบิ่งสิว่ะ
ฟ้อนสินแคบไผก็ว่าตำนานฟ้อนสินแคบเด้าสินแคบจักบาทสองบาทก็ได้ละ
เออก็ได้ขนาด
สีผ้าเดาเพลงหยังเกาะ
โอ้อันเพิ่นขอมาหลายหลาย
เอาบ่ได้
เดี๋ยวนี้อันรักน้อยแน่หรือพะนะ
เจ้าสิร้องตี
เจ้าลองมา
บ่
เอ้า
เป็นหยังบัน
ลองบ่ทันได้ จำบ่ได้ ได้อยู่หน่อยๆไม่เคยรักใครเท่าน้อย
ได้มองได้เอ้า ฟังเบิ่ง บ่เคยหักไผทน ข่อยหัวอยู่เบิดมือ
บาทสองบาทก็ได้ละ
ก็ได้ขนาด
สีผ้าเดาเพลงหยังเกาะ
โอ้อันเพิ่นขอมาหลายหลาย
เอาบ่ได้
เดี๋ยวนี้เถ่ามันเราเลยเสียงไงแหม่เฮ็ดหน่อยคือเก่าว่าได้เลย ไงขึ้นว่าซุแนวแหม่ป่าน
เสียใหญ่ข่อยกันใหญ่คือกันใหญ่
เอาอย่าบอกเว้ย
เอ้ยก็ธรรมดาแหละเนาะเถ่าไปมันก็เสียงใหญ่ไปเรื่อยๆตัว
เออ แม่นละเสียงไงอันใดก็ไงเอาบัดนี้ร้องเพลงในตำนานคือกัน
เอามาฟังเพลง ซื้อเพลง
เออเพลงยังไง
นาน
หัวอกแม่ฮ้าง
แต่พี่ๆน้องๆเพิ่นก็ลงคือกันเด้หัวอกไม่ห่างหรือไม่ห่างน้อยนี่เจ้าของต้นฉบับคือหัวอกไม่ห่างเด้อพี่ๆน้องๆเด้อต้นฉบับมาเองค่ะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด มาดูมาเดาติดแคบให้เบิ่งดู
ปลื้มจังเลยที่เรานี่เอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็วักก็วนหม่นใจจริงเนาะกะเฮาเป็นแม่หางน้อยบ่บอดไอ้ซอยจังไหวกลางกอก็เลยคิดหนักสิเนาะบ่ค่อยมั่นใจเอ้ยในตัวเองแม่ห้างจังเฮานี่ได้แต่ปองสงสารตัวเองที่มาจะจ้าจอแจย่านแต่ละบ่จริงบ่เจ๋งย่านนางนี่ละเนาะบ่เฮงย่านถือคมเหงความเป็นแม่ห้างย่านเขาละบ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังดังคำรำพันแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่งอยรายวัน โอ้หน้าที่เจ้ามาจะต้านแม่นมันกี่เปอร์เซ็นต์เนาะกำแพงน้องก็ได้เป็นของนิ้วยันเปี่ยวบ่เลี้ยวกะตาน้อยที่เว้ามาจ้าจอยยันลอยทำไว้ติงต่างยันไอ้ต้มแม่ห้างให้ตกข้างฟังอาคามแล้วคำเอ่ยประวัตินางเคย พ่อเคยผ่านขันจริงใจต้องการเพียงไกลอิลีอีหลอบอกสิน้อย เปิดเผยกันเลยนะเนื้อจะมีแก่เสือคุยกันขันขาประสบการณ์กันที่บอกที่สอนทุกตอนทุกตาที่บอกขั้นตอนวิธีกอดมอนดอกว่าอยากลองอยากลุ้นอย่ารอเป้าขอไปเป็นคู่ซะก็ขอกับคอยนี่ละพอน้องนี่น้องคนโตคนเดียวขันปฏิว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกระตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักซูนคิงกัน โอ้นอแม่ห่างจังนางนี่นั่นเคยพันโลมาโดนแต่ความเป็นปูตู้จนไปยังอยากไปไกลเยอะนับแต่เดินมากำเป็นแฟนหมอลำรูปหล่อเล่นได้อ้อจากตั้งเป็นซุปเปอร์ห่างกับบอกแค่เลยสั่นแล้วหยิบมาเอาแนวกับแม่ห่างเถิดนา
หันมาสอนน้องสอนหน่อยมากใหญ่
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
ฮะหนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ย
อยากลองอยากลุ้นอย่ารอเฝ้าขอไปเป็นคู่ซะก็ขอกับคอยนี่ละเพราะว่าน้องนี่น้องคนโตคนเดียวขันปติว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกะตากัน มาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนคิงกันโอ้นอแม่ห่างจังนางนี่นั่นเคยพาโลกมาโดนแต่ความเป็นผู้ชนก็ยังอยากไปอีกไกลเยินนับแต่เทินมากำเห็นแฟนหมอลำรูปรอแม่นได้อ้อจากดังเป็นซุปเปอร์ห่างเขาพ่อแค่เลยสั่นแล้วที่มาเอาแนวกับแม่ห่างเถิดนา เฮ้ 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 ยังดัก
อ่อนซ่อนเอวเจ้าเนาะเอ้ย สวดชวดนะพี่น้อง มันน้อยได้สิได้เบิ่งผู้เฒ่าเด้านี่เนาะ
ไอ้บัดนี้มืออื่นกูสิลูกได้บ่บาด
เตรียมยาเด้อพญาเยอะนวดให้เมียเจ้า
ตายน้องข่อยก็เก่งเด้
เก่งบ่เอ้ย
ว้ายเก่งแล้วเนาะมัน
โอ้ยข่อยกันใจเอาสันไว้เอ้ย
มาเคยเดาน้ำเขาจักเทือนี่แม่
แม่นบ่
เฮ้ยได้สัญญากับเอื้อยว่าสิเดาสินแคบก็เลยเดา
อันนี้
ดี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 
สัญญากับเป็นสัญญาตัวน้อยเพราะว่าอันขันบ่เฮ็ดจังซี่ยายก็สิบ่แบ่งพวงมาลัยนั่นแหม
เออ ดีเนาะเว้าดี
บอกเรื่องพวงมาลัยเนาะค่ะปานดำคำคูณกับพี่แสงอรุณบุญยูเอยจักรจันดาวไพ่กระต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ
ขอบคุณ
ที่เฮ็ดพวงมาลัยมาให้แล้วก็บ่ว่าสิเป็นโอนทางธนาคารมาให้เนาะซึ่งบ่ได้ท่านบ่ได้เฮ็ดพวงมาลัยก็มีขอบบุญขอบคุณหลายๆคนเนาะค่ะ
ขอบคุณลูกเต่าแฟนคลับแฟนเพลงค่ะที่ให้มาไล่ออนไลน์ค่ะขอบคุณหลายๆยุคนี้บ่มีหยังสิมีคาทอ อันยุคข้อนี่หรอกค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนี้ ขายของดีดีค่ะ
ขายยังเนี่ยเอ้ย
โอ้ย ขายบ้านก็ขายรถก็ขาย ขายบัตรแนวท่องยังขายดีย่างไปได้เงินโหลด สู้มือนี่
ยุคมันยุคลำบากอีหลีเนาะแต่ว่าพี่ๆน้องๆซื้อบัตรเขามาชมทีมงานเสียงอีสานนี่ก็ 3,000 กว่าพุ่นได้เอื้อย
จ้า
ค่ะก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่เด้พี่ๆน้องๆกับความตั้งอกตั้งใจของดาวท่องเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้อดสี่สาวดาวลุงเนาะโอ้ขอกระลงกิมันเป็นหลายแนว
คันลงเราก็พ่อนักร้องยังอีกหลายอยู่
เอายังอีกหลายก็สร้างแล้วผู้ขาได้จับไม่แล้วบ่ว่างเด้เดียวนี่
มันคือไม่ใหญ่นกแท้
ขอโทษด้วยอีแม่แล้วเว้าเล่นซื่อๆดอกจ้าเอาไปเอี่ยฉันไป
ไป
ให้นักร้องผู้อื่นเพิ่นมา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ